เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะครับนี่คือ การร่วมมือกัน ของ สองผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทั้ง Bandai Card Games ครับและ Kiss and Kiss นะครับผมเอาล่ะนอกจากนี้ครับในขบวนพาเหรดของเรานะครับ ยังมีโอ้เซเลบริตี้อินฟลูเอนเซอร์อยู่กับเราอย่างคับคั่งนะครับต้อนรับนะครับน้องปูเป้จิรดาภาครับน้องไข่มุกวรัตยาน้องน้ำใสพิชยาภาน้องเจนกุลจิรานัทครับ รวมไปถึงน้องชิชาจากวง Very Very และเสียงดนตรีที่คุณกำลังได้ยินในการบรรเลงอยู่ตอนนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับวงตันเดอร์ นี่แหละครับขบวนพาเหรดนะครับที่จะเริ่มต้น พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ อย่างยิ่งใหญ่กับ Bandai Card Games Fest 2324 World Tour in Bangkok เอาละนะครับและเพื่อเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจะเป็นคนนับถอยหลังนะครับเดี๋ยวเชิญทุกท่านนับถอยหลังจาก 5 ไปพร้อมกันนะครับเพื่อให้คุณทาคาฮาชินะครับและคุณวีรศักดิ์ทำการปักธงเพื่อเป็นการเปิดการแข่งขันเปิดพิธีอย่างเป็นทางการนะครับ อยากให้ทุกท่านที่ MCC Hall The Hall Life Store บางกะปิแห่งนี้ช่วยดีโอนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับส่งเสียงมาแบบสุดปอดเลยนะฮะขออนุญาตเริ่มต้นนับจาก 5 4 3 2 1 เชิญครับ ขอเสียงปรบมือกับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ของ Bandai Card Games Fest 2324 ให้แต่ละท่านแนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งแล้วกันครับเป็นใครมาจากไหนอย่างไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ไข่มุกค่ะ
น้องไข่มุก
สวัสดีค่ะปูเป้ค่ะ
น้องปูเป้
สวัสดีครับลุคอิชิคาว่าครับ สวัสดีครับผม
คุณลุคอิชิคาว่า
ครับ สวัสดีครับเกรทสพลครับ
คุณเกรทสพล
สวัสดีค่ะ น้องใสพิชยาภาค่ะ
น้องน้ำใส
สวัสดีค่ะ เจนค่ะ
น้องเจน
สวัสดีค่ะ ชิชาค่ะ
น้องชิชา วันนี้อยู่ด้วยกันเต็มที่เลยนะครับผม ขออนุญาตเริ่มต้นที่คุณเกรซแล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับในการพูดถึงความรู้สึกของงานในวันนี้สักนิดหนึ่งสำหรับ
ครับ
Bandai Card Game Fest 2324 World Tour in Bangkok รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ผมรู้สึกดีใจแล้วก็ enjoy มากครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นแฟนคลับของ
ครับผม
One Piece อยู่แล้ว
โอ้โห
ที่บ้านคือผมมี figure เต็มไปหมดเลย
โหยอดเยี่ยมเลยฮะ
แล้วก็ วันนี้เป็นการเหมือนเป็นการเปิดโลกของผมเลยนะครับเพราะว่า
ครับผม
ผมเห็นว่าการ์ดเกมเยอะมากแล้วก็สวยทุกใบเลยและที่สำคัญเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนการเปิดหน้าประวัติศาสตร์ของ Bandai Card Game นะครับในครั้งนี้เพราะว่าเราก็จะได้เห็นอยู่แล้วข้างหน้านี้นะครับที่มีเพื่อนๆที่ชื่นชอบการเล่นการ์ดเกมมาแบบให้ความสนใจกันเยอะแยะมากมาย
ครับผม
และผมเชื่อเลยว่างานในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้คนสนใจแล้วก็หันมาเล่นการ์ดเกมกันเยอะขึ้นถือว่าเป็นการเปิด
ใช่ครับ
community ใหม่ๆด้วย
ถูกต้องนะครับผมเรียกว่าเปิดความเป็นไปได้ใหม่ๆ
ใช่ครับ
และเป็นที่ที่ให้ได้มารวมตัวกัน
ใช่ครับ
ได้เจอกับผู้ที่มีความชื่นชอบและคลั่งไคล้ในเรื่องราวเดียวกัน
ถูกต้องครับ
ว่ากันแบบนั้นนะครับผมวันนี้เดี๋ยวได้เจอกันอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนี้เดี๋ยวมีการแข่งขันอีกเยอะแยะมากมายด้วยเราให้น้องๆสุภาพสตรีให้กำลังใจผู้แข่งขันกันสักนิดหนึ่งขออนุญาตเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเป็นน้องปูเป้ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวนะทำไมมีเสียงโห่ฮาเกิดขึ้น มาขออนุญาตครับเชิญน้องปูเป้ครับมีอะไรอยากบอกผู้แข่งขันวันนี้หน่อยไหมฮะ
ค่ะก็อยากจะบอกว่า อยากขอให้ทุกคนสนุกกับการแข่งขันนะคะ ถึงแม้บางทีอาจจะเครียดบ้าง แต่ก็อยากให้ทุกคน enjoy นะคะ ก็สู้ๆนะคะ ขอให้ได้รางวัลกันเกือบทุกคนได้ทุกคนเลยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ได้รางวัลกันทุกคนนะครับผมน้องปูเป้ นอกจากนี้วันนี้น้องๆทั้ง4คนทั้งน้องปูเป้น้องเจนน้องไข่มุกน้องน้ำใสเดี๋ยวมีโชว์ด้านบนเวทีด้วยนะครับ เดี๋ยวได้เจอกันแบบเต็มๆบนเวทีนะครับส่วนน้องชิชาก็เดี๋ยวมีโชว์ด้านนอกเนาะถูกต้องไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ติดตามกันได้ตลอดทั้งวันในโซนของ Idol T-Pop ด้านหน้านั่นเองนะ